นี่ออกดิ
ค่ะ อืม ได้เห็ดยูคามาเลยเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไปเอาน้ำมาใส่ดิ เอากระมังใส่น้ำเปิดน้ำใส่น้ำ
ดูเราจะดูเรามาจะมาทำเมนูอะไรกันนี่
ใส่
ยาย อะไรยาย
เห็ดนิดเดียว
วันนี้เรามาทำเมนูต้มเห็ดกันนะคะ ใส่กะทิเห็ดยูคาแล้วก็ หน่อไม้ ใบชะอม เติมเครื่องปรุงไปนะคะ วันนี้เราได้เห็ดยูคามาเต็มเลย
เฮ้ย ตอม
อืมอยู่ตรงนั้นอะ ใส่เลยเหรอพี่
หืม
ใส่เลยบ่ เสร็จแล้วเหรอ
เออปกติเดี๋ยวรอให้นั้น ขาดอะไร
สุดท้ายเราก็จะใส่ ใบชะอมนะคะ เพิ่มรสชาติกลมกล่อม ประเหาะมันดะเต้
มีไหม
เมียน โคตรนะ แล้วก็ที่สำคัญปลาร้า แกงเปรอะ เมนูบ้านๆนะคะ อร่อยมาก ใส่ชมลงไป